สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตวงการหมอลำนะครับช่วงนี้แอดมินก็แอบไปเห็นนะครับไปเห็นพระเอกแมนจักรพันธ์ผู้บริหารหมอลำขวัญใจแฟนๆช่วงนี้นะครับมีศิลปินหน้าใหม่นะครับของหมอลำขวัญใจแฟนที่บอสแมนนะครับก็นำมาโชว์ตัวนำมาเปิดตัวในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปรู้ว่ามาจากตำแหน่งคอนวอยนะครับ <laughs> แม่ยิ่งน่าสนใจน่าติดตามนะครับสำหรับน้องเวฟนะครับที่มาจากคอนวอย แล้วก็ได้มาถือไมค์มีโอกาสมาจับไมค์อยู่หน้าเวทีนะครับ
มันขึ้นหลังเสือเราลงมาได้ ตามที่จริงน่ะ ไปขอพรไปอย่างยุใสกับสร้างนี่โอ้ยขอให้มี ผู้มาดันวงซอยในเด้อขอให้วงไปได้ไปรอดแน่ มันมันเมื่อยซะเหลือเกินการที่ทำวงวงเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา บริหารคน เป็นสองร้อยสามร้อยคน หนักนอก ไอ้เจ้าก็เป็นหัวหน้าคนคือกันนะจะฮู้ คันบ่มีงานให้วงลูกน้องก็สิบ่บ่ได้อยู่บ่อยู่บ่อยู่นำ ก็เลยภาวนาอยู่ดอกว่าให้ อยากได้ศิลปินอยากได้พระเอกน้อยนางเอกน้อยมาอยู่นำคือสิดีแท้สนอกกะ เฮ็ดจังใดซะนี่บัดนี้บังเอิญนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปไล่สดขึ้น ให้น้องลองเทสเสียงเบิ่งมือวันที่สามสิบเอ็ดคันพี่น้องได้เบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ครับวันที่สามสิบเอ็ดเด้เนาะขึ้นมื้อแรกเลยเนาะ
สามสิบเอ็ดธันวา
สามสิบเอ็ดธันวามื้อนั้นเล่นอยู่บ้านหนองนาแซงติ
แม่นครับ บ้านหนองนาแซง
สามสิบเอ็ดติหรือว่าวันที่หนึ่ง
วันวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งครับ
อ๋อวัน
วันที่หนึ่ง
อ๋อวันที่หนึ่งใช่
วันที่หนึ่งไล่ไล่สดมือแรกอยู่บ้านหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปรากฏว่ายอดวิวดันขึ้นแอดมินมาบอกว่าหัวหน้า น้องเว็บ กระแสคนเบิ่งบักหลาย สามแสนสี่แสนวิวแล้วตอนนี้ ครับวันนี้กดไล่คนก็กดไล่บักหลายตามหาต้าเว็บต้าเว็บต้าเว็บเอาสนอกมันดีแท้สนอก ก็เลยว่าเป็นจังบุญแท้เนาะ เลยว่าสิมาเว้าเอา กับผู้ปกครอง ครับผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละว่าถ้าเกิดวงอยากให้น้องไปซอย อย่างบางแดดโอ้แผนกบางแดดก็ดีดี อยากให้วงอยากให้น้องนี่แหละไปซอยดันวงผู้ผู้ปกครองสิว่าจังไดสนอกครับ
ค่ะเอาตามน้อง
บักหลาอยากไปบ่บ่พี่น้องฟังดู
ก็
ยับมาอีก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 
อยากไปอยู่ครับ
บ่หยังครับไปซูมไปซูมให้ครับไปซูมให้
อยากไปอยู่ ตอนนี้มีชุดร้องเพลงหรือยัง
ยังครับ
ชุดลำ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี ก็ฝากอีพออีเมล เอฟ ซี นี่แหละครับ มานี่เนาะลามานี่เนาะมาเร็วมามามา มานั่งเนี่ยหน้าพ่อเดี๋ยวมา
อีกส่วนหนึ่งเนาะกับผู้เป็นแม่
อ่าโอเคโอเคครับโอเค
ส่วนหนึ่งก็เลยคุยกันให้เป็นพิจารณาเพราะหัวหน้าแมนจะกล่าวข้างต้นไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเจ้าภาพเพิ่นโทรเข้ามาส่วนมากว่า อ่า อยากได้น้องอยากให้น้องเวฟเนี่ย คืออยากให้ไปอยู่ประจำ อยากให้ประจำให้เป็นศิลปินประจำเลยเพราะทางเจ้าภาพก็โอเคเนาะเพราะว่า ก็อยากให้เดินร่วมเดินสายกันน้ำแต่ว่าน้องก็ยังทำงานช่วยอาจารย์น้อยอยู่ใช่ไหมก็ในช่วงในช่วงว่างๆเราจะตอนเนี้ย อันนี้พ่อก่อนมาขออนุญาตสามารถขอไปเป็นลูกที่เจ้าเกิดพร้อมกันแม่นบอปีเดียวกันแม่นบอ ที่แรกเขาจะมาขอมาเป็นน้องมันคือสิบ่ได้หรอกเพราะเขา อายุซ้ำแม่เขา
โอ๊ตได้เป็นน้องเลย
ตอนนี้ได้เป็นพ่อ
ได้เป็นพอตัวบัด
ขอให้ว่าบุญสาธุได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้บุญสัมพันธ์ ให้ได้ไปค้ำไปสู้กัน ให้ทั้งน้องเวฟทั้งหัวหน้าแม่นให้ได้ไปค้ำไปสู้กันอันแม่ดอนนอนในน้ำอันผู้เฒ่าซะพ่อแม่ก็ได้ว่าสิมาขอผู้เป็นพ่อเป็นแม่ขอทั้งผู้เป็นย่าการให้หัวหน้าแม่นเพิ่นจะเอาไปเบิ่งไปแย่งซอยกันเป็นลูกเป็นเต้าบ่ให้ห่วงหรอกให้สิพาหาเงินหาทองให้ลูกเต้าหาเงินหาทองส่งเจ้าของเรียนแน่กะ เมื่อกี้แม่ว่าเมื่อกี้
บัญชีที่ปักหมุดคือหายไปแล้ว
เอา อันนี้เขาออกเพลงว่ะ
ให้พ่อให้แม่
ไอ้บอยเมียได้เนาะ
ปัก
ลูกสะกอนลูกสะกอน
บัญชีปักไว้แล้วครับแต่ว่าไอ้ปาร์ตี้ดาวมันปิดไว้
ก้อนตี
ลูกสะกอน
ครับเดี๋ยวปาร์ตี้ดาวหมดเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่
เมื่อไหร่จะให้พ่อให้แม่ ให้ยากอะ
เดี๋ยว
เพิ่นยังถามอยู่โอนไปทางไหน
อ๋อสนาน่าจะหลุดน่าน่าจะหลุดอะไรหัวหน้าครับเอาเอาไม่เรียกปักไม่ไม่นะครับมันหลุด
ปักไม้ตี
มันหลุดครับ
มันหลุดเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม แม่สมพรอีกสองร้อยสั่นจากบ้านขวัญใจเป็นแฟนโอ้ได้หลายร้อยแล้ว
โอ้อ่านอ่านอ่านคอมเมนต์หน่อย โอ้อ่านคอมเมนต์
ครับผมได้ครับ
ไอ้ตัวตัวนี้ลงลงก่อนได้ป่ะกิโลป่ะเนี่ย
นี่วิดีโอ
อ่า เออปิดเลย
ได้ครับได้
ก่อนก็ได้
น้องเสียงดีร้องเพลงบลำม่วน ต้อนรับ น้องเวฟเข้าสู่บ้าน จะเป็นแฟนสองร้อยบาท พี่สมพร
แม่อ่านชื่อแม่ด้วย
พรบอก
แมน
อ่านชื่อแม่ด้วยนะ
แม่สมพรให้สองร้อยบาท
เมื่อกี้แม่อ้อยออสเตรเลียบอกว่าแม่จำแม่ได้ไหม
อ๋อแม่อ้อยเหรอ
แม่อ้อยเข้ามาอยู่
โอ้ไม่ใช่เทียนเมียนอ่านนั่นติคือ
แม่แม่อ้อย
โอ้แม่อ้อยสวัสดีนะครับ
แม่อ้อย แม่อ้อยออสเตรเลียจำแม่จำลูก
แม่อ้อยออสเตรเลียจำได้แล้วจำได้แล้ว
ฝากฝากลูกชายเลย
ฝากลูกชายด้วยนะครับคุณแม่ฝากลูกชายด้วยนะครับ ที่แรกว่าสิไปเอาเป็นน้องเลยได้เป็นพ่อเขาจ้อยวันนี้พี่น้องเลยเอา
โอเคครับ แอดมินปักไปเหรอครับ
เออ
แม่มายุรานะครับปักปักเลขบัญชีให้แล้วนะครับ
เดี๋ยว พี่น้องพี่น้องที่โอนมาตามหลังเดี๋ยวจะสรุปให้นะครับหลังจากที่ออกจากบ้านน้องเนาะเราจะแจ้งอีกรอบนึงนะครับทุกบาททุกสตางค์หลังจากสี่โมงเย็นที่เข้าบัญชีแมนตอนนี้จะเข้าของน้องนะครับเราจะสรุปให้เดี๋ยวเอาที่ขออนุญาต
สลิปสลิปส่งมาทางเพจเลยครับ
นะครับ ยายยายผมมาพี่ตีบันเนี่ย
ยาเถ่ายาเถ่ามาครับ
เออ
มาครับขันลูกแม่ก็เป็นยังหรอก เขาพวกเขากับเขาร่วมรับ มาขอหลานแม่พูดแม่แม่พูดพูดเป็นญาตัวมารับขันอย่างแม่
แม่แม่ผ่อนบอกว่ามีลูกชายแล้วต้องหาลูกลูกสาวอีก
เออ
มันบ่ได้แกะไม่อยากเอาบ่ได้แกะนี่
เออ
มันสิแค่สิมัน
เออเอามาเงินมาไล่หันกันที่หมาย
คุณ คุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่ได้นั่นมาสั่นแม่จิตนภา
มานมานเอา เอานี่ต้องกันเลยนี่
แม่ติ๋วบอกว่าหัวหน้าแม่นมีลูกไซส์เป็นตัวเป็นตนแล้วเด้อว่าสั่น
ใครบ้าง
แม่แม่ติ๋วครับ
อืม
แม่นิดาโอนสองร้อยครับ ขอบคุณแม่นิดาครับ แม่จำปีผูกแขนน้องอีกสองร้อยครับ
เอาขอน้ำเมียได้ด้วยจังไหนเนี่ยตัวแม่ตัวแม่
แม่
เนี่ยอันแม่เดนมือเอาไหม
ขอน้ำยาครับ
ขอน้ำยาเอายา
ยา
อันลูกหมอลำคนใจเป็นแฟนแม่นจักรพันธ์ มาขอ ลูกขอหลานนี่ละไปสร้างไปแปลงไปหาซื้อหาเสียงให้ตัวของน้องเองแล้วก็ให้วงเองให้ทุกๆคนให้ทีมงาน ได้ มีเสียงมีเสียงได้มีเงินได้มีงาน ก็สิขอไปเป็นลูกเป็นเต้ากับขอไปเราก็ได้ว่าให้กินทั้งพี่แต่สิเบิ้งสิแง่งแม่นกับสิเบิ้งสิแง่งทั้งบ้านทั้งครอบครัวเฮาเบิ้งบักหลาน้อยพร้อมซ้ำมาลูกแท้ๆต้องไปใครมาขอ
เอาแม่นถึงคอย
เออขอแล้วก็ลูกแท้ๆก็ขอ ครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ ของหมู่บ้านของเฮาของเฮียนหลังนี้เด้อบ่ได้มีเจตนามาแย่งมาทำลายอันใด สิพาลูกไปเต้าไปหาออกเดินสายร้องร่ำทำเพลงก็ให้มีชื่อมีเสียงก็ขอพรน้ำแม่น้ำบัดนี้น้ำยายน้ำ เอา
แม่ยาย
เด้อ
แม่แสงอรุณบอกว่าลูกสาวเอาน้องอิงฟ้าก็ได้
โอเค
โอ้ยครับ
ส่วนแม่อ้อยผูกแขนน้องเวฟนะครับหนึ่งพันบาทครับ
โอ้ยขอบคุณแม่อ้อยครับ
หน้าที่ผมนะ
พ่อที่ขอใครอีก
ลูกพอ ลูกหัน
โอ้
พอพออีกใจพอ
พ่อเสีย
โอ้
ถ้าจะไปขอพอกับไปขอ
เอา
แม่ติ๋วบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดจะไปติปรางวัลนะครับ จะมาหน้าเวที
อย่าให้บักละสู้วะไม่เป็นมือดีลูกเป็นมือดีเป็นอนาเป็น เป็นวันแรกที่อนาคตที่เราจะก้าวไป อันแม่แม่แม่ดอนในฐานะครู่บาอาจารย์พ่อแม่ ฝากบอกผู้แม่ผู้ในบ้าน จำวันแรกลูก
สู้เคยข่อยเลย
เออจำวันแรกจำวันแรกจำวันน้ำตาของตัวเองตั้งใจอย่าร้องไห้จักรพันธ์
ที่เอาคอนเทนต์คอนเทนต์หัวหน้า คอนเทนต์หัวหน้าให้
ใช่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 
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับ <laughs> ที่จะมาสังกัดนะครับจากคอนวอยแล้วก็มีแวว ดังนั้นบอสแมนนะครับแมนจักรพันธ์ ก็เลย จับน้องนะครับขึ้นมาอยู่บนเวทีมาเป็นแนวหน้ามาเป็นศิลปินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีนะครับสำหรับน้องเวฟนะครับก็ฝากแฟนคลับนะครับวงการหมอลำก็คอย support คอยติดตามนะครับผลงานบนเวทีของน้องเวฟนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นศิลปินหมอลำขวัญใจแฟนอย่างเป็นทางการนะครับผูกข้อต่อแขนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งข่าวสารของวงการหมอลำที่หยิบมาอัปเดตนะครับ